สัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ ติดตามชมครับ แน่นอนครับ รถไฟฟ้าเสียงเงียบออกตัวดี อัตราเร่งปรูดปาดดีเนี่ยผมกดปลืดไปกดปลืดไป ความรู้สึกหรือว่า feeling ก็ยังเป็นรถไฟฟ้าอยู่หน่อยๆ ซี่ที่ทำหลอกเป็นเหมือน grille ของรถน้ำมันเนี่ยก็ทำเป็นแนวตั้ง ไฟหน้าเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้ง เป็นทรงสี่เหลี่ยมหมด ยึดมาเป็นสันเป็นเหลี่ยม ถ้าจะดูว่าทันสมัยก็คือเป็นรถยุคใหม่ที่ดูบึกบึนดูเป็นจอมลุย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมขับวันนี้เป็น JAECOO หก อี วี Long Range โฟร์ Wheel Drive JAECOO นั้นเป็นรถไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นมอเตอร์คู่ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าในหน่วย พี เอส แรงบิดก็ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นขนาด หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จ ดี ซี ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์ ส่วน เอ ซี ก็รองรับ หกจุดหก กิโลวัตต์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เหลือเฟือสำหรับการเดินทางนะครับ แน่นอนครับ รถไฟฟ้าเสียงเงียบ ออกตัวดี อัตราเร่งปรูดปาดดีเนี่ยผมกดปลืดไปกดปลืดไป ความรู้สึกหรือว่า feeling ก็ยังเป็นรถไฟฟ้าอยู่หน่อยๆ ที่ผมใช้คำว่าเป็นรถไฟฟ้าคือมันมีน้ำหนักแบตเตอรี่อยู่ถ่วงอยู่ด้านล่าง เพราะนั้นช่วงล่างมันจะถ้าเป็นรถน้ำมันก็จะออกแบบสปอร์ตกระด้างนิดๆ แต่ไม่ได้กระด้างจนถึงขนาดโอ้โหลำบากลำบนนะ ก็เป็นกระด้างแบบยังรับได้ว่างั้นเถอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมตัวผมเองนะ รถเขาน่ะดี ผมสับสนก็คือเรื่องระบบกล้องนี่แหละครับ มันเยอะนอกจาก สามร้อยหกสิบ องศาแล้วเห็นบอกยังเป็นอะไรอ่ะ ห้าร้อย กว่าองศามีใต้ท้องมีอะไรอยู่ๆมันขึ้น ขึ้นมาจนเฮ้ยตอนนี้มันอยู่ตรงไหนวะ จะออกตัวจะอะไรนี่เล่นเอางงเหมือนกัน เวลาเปลี่ยนรถขับเนี่ยต้องทำความคุ้นเคยทำความคุ้นเคยนอกจากกับสวิตช์ต่างๆ แล้วยังต้องทำความคุ้นเคยกับ feeling กับอารมณ์ของรถด้วยนะครับ มันถึงจะได้ที่ ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ใช้ได้แล้วครับนะครับ แต่ว่าถ้าเข้าเร็วหน่อยเนี่ยแม้ว่าจะเป็น โฟร์ wheel drive เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยน้ำหนักแบตเตอรี่มั้งผมเข้าใจไว้งั้น ยังมีอาการตูดปัดออกหน่อยๆ แต่โดยชีวิตประจำวันจริงๆ เราคงไม่ได้อัดเข้าไปเร็วขนาดนั้นหรอก ก็ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบห้องโดยสารได้ดีครับนะเรื่องของการปรับเบาะต่างๆ เรื่องของอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ มีมาครบลูกเล่นเยอะแยะไปหมด ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ น่าสนใจครับ ชื่อยี่ห้ออาจจะใหม่สำหรับเรา ชื่อรุ่นอาจจะไม่คุ้นหู ก็ต้องรอดูละครับว่า ลองขับแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงครับ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัญชาติจีน JAECOO หก อี วี Long Range โฟร์ Wheel Drive ราคาที่เขาตั้งขาย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ดูแล้วจะว่าทันสมัยก็ทันสมัย จะว่าย้อนยุคก็ย้อนยุค คือเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นทรงเรขาคณิตเห็นชัดครับ ซี่ที่ทำหลอกเป็นเหมือนกริลของรถน้ำมันเนี่ยก็ทำเป็นแนวตั้ง ไฟหน้าเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้ง เป็นทรงสี่เหลี่ยมหมด ยึดมาเป็นสันเป็นเหลี่ยม ถ้าจะดูว่าทันสมัยก็คือเป็นรถยุคใหม่ที่ดูบึกบึนดูเป็นจอมลุย ดูแล้วเหมือนกับเป็นรถใหญ่ขึ้น ไฟพวกนี้เป็น แอล อี ดี ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ กันชนสีดำดูใหญ่ ดูเท่ดูบึกบึนมีราวหลังคา ไฟหน้านี่เขาบอกเป็น Matrix Adaptive ด้วยนะครับ ส่วนช่องชาร์จไฟก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ประตูท้ายแน่นอนครับ เปิดด้วยไฟฟ้า เรื่องการขับขี่ผมเล่าไปแล้วว่าขับได้สนุกดีการออกแบบภายในใช้ได้ทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่ชอบรถไฟฟ้าแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปสนใจว่ายี่ห้อเขาเราไม่คุ้นหู รุ่นเขาเราไม่คุ้นหู มันก็ไม่คุ้นด้วยกันทั้งนั้นแหละ รถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยมันเพิ่งเกิดกันมาไม่กี่ปีด้วยกันทั้งนั้น ลองขับดู ลองดูว่า อนาคตบริการหลังการขายบริษัทเขาอยู่ได้นานไม่นานอย่างไร แล้วขับดูถูกใจหรือไม่ ออปชั่นที่ให้พอใจหรือไม่ ถ้าพอใจตัดสินใจเองครับ